คือใครที่เพิ่งเข้ามานะคะแล้วถามว่าทำไมไม่ไลฟ์ด้วยกันนะคะ
อันนี้ล่ะ
เพราะว่าพ่อเขาอยากใช้อุปกรณ์ที่ไม่ค่อยมีคุณภาพของเขาค่ะทุกคน
อันนี้ล่ะ
คือจะต้องเซตใหม่จะต้องเปลี่ยนสายใหม่
นี่ก็ไม่ ได้ครับ
จะต้องแบบ
เอ๊ะแต่เมื่อกี้
ตั้ง ตั้งค่าอะไรใดๆใหม่ทุกครั้งไม่เข้าใจ
แต่เมื่อกี้บาร์ขึ้นนะทุกคน แต่เมื่อกี้บาร์ขึ้นนะ ถ้าเกิดเป็น voice meter input นี่อุ๊ย แม่
ฮะ
อุ้ยตกใจโอ้ยเสียงดัง เสียงดังเหรอแม่
คนยังดูพ่อเยอะเลยขนาดเขาไม่ได้ยินพ่อเขายังไปดูช่องพ่อเยอะเลย
เขาเรียกว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ เขาเรียกว่า
แต่พ่อช่วยปรับไฟหน่อยนะหน้าหมองมากเลยถ้ากล้องจะชัดขนาดเนี้ยแล้วไฟไม่ดีอ่ะใช้มือถือไหม
เป็นแบบ แป๊บนึงนะเสียงมันสะท้อน ใจเย็นแม่ อ่ะ ทุกคนได้ยินผมแล้วใช่ไหม ทุกอย่างโอเคนะ ชอบขิงใช่ครับ
พ่อพ่อลองปรับไฟดูไหมกล้องชัดขนาดเนี้ยถ้าไฟตกขนาดเนี้ยใช้มือถือจริง
ได้ครับ แป๊บหนึ่ง
option เยอะมาก
จริง option เยอะสุดเลยฮะ เขาเรียกว่า
แต่หน้ายังดำอยู่เลย
คุ้ม อุ๊ยก็เรียกว่าคุ้มค่ากับคนดู ค้างเสียงสะท้อน เขาบอกว่าเห็นด้วยกับคุณโฟมพี่โฟมเพราะว่ามืดไป
แล้วใช้เวลาไปเซตอุปกรณ์แบบอืม คือแค่กดมือถือก็เสร็จแล้วว่าตอนเนี้ย โอ้โห
ไม่ได้
จริงหัวจะปวด
สว่างยังครับ
แต่ทุกคนก็ยังไปดูเขาแบบเยอะแยะเลยนะ บอกเขาว่าหน้าดำหน้าดำเนี่ยก็ยังไปดูช่องเขาเยอะแบบอื้อหือ ด้านหลังมันสว่างเออมันไม่เหมือนกับตอนที่พ่อเคยแบบเคยเคยตั้งไลฟ์ตอนแรกเลยอะสีอะ
ตั้งไลฟ์ตอนไหน
หมายถึงว่าช่วงแรกๆอะหน้ามันยังไม่ดำขนาดเนี้ยอันนี้เป็นเพราะกล้องหรือเป็นเพราะหน้า
เอ้ย ไปเล่นทะเลมาปะ
อืม คุณมินตาอยู่นี่ไม่ต้องเป็นห้องโน้น
คุณมีตามมาห้องผมสิไปทำไมห้องนู้นน่ะ
หน้าเจมคุมโทนมากจริง หรืออะไรสีเสื้อหรือผ้าม่านหรือไฟข้างหลังหรือไฟข้างหน้าหรือว่าตั้งค่ากล้อง
เดี๋ยวพ่อต้องไปย้ายนี่ก่อน ผมผมถามหน่อยดิ เอ่อย้ายช่องแล้วค่ะย้ายช่องมาหาผมแล้วขอบคุณครับผมถามหน่อยดิว่าคนที่ดูผมอยู่อ่ะเอ่อได้ยินเสียงแม่เขาแบบกระตุกปะ ได้ยิน
ไฟด้านหลังสว่างไปเหรอ
ชัดดีโอเค เข้าใจรู้เรื่อง
พ่อกว่าจะรอพ่อตั้งค่าอะไรได้เนี่ยแบบมันนานมากเลยอ่ะเฮ้ยขอบคุณค่ะพี่
เอาสักตาไหมล่ะ
ยังมีคนอยู่ไหมพี่หวานยังอยู่ไหมคุณมินตาอยู่คุณมินตาอยู่นี่ไหม เทพทั้งหลายอยู่ไหนอ่ะเทพส้ม เทพลีน่า ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าหัวใจตอนเนี้ย หัวใจตอนเนี้ยแบบว่าขึ้นช้ามากเลยไม่ค่อยมั่นใจเลย เขาก็หล่อออร่าก็เขาเป็นดารา มันก็จะมีความออร่าหรือเปล่า เทพเทพหายไปไหนอ่ะ เนี่ยวันนี้จริงๆโฟมทำเค้กนะแต่ว่ามาแบบรอเจมไง อยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าเขาต้องไปใช้อุปกรณ์อันล้ำค่าของเขาค่ะทุกคน
ใช่ครับทุกคน
พี่เกตมาเหรอ
พี่เกตมาเหรอ
พี่เกตมาเหรอ ใช่พี่เกตมาพ่อ
จริงป่ะ
ทุกคนไปบอกพี่เกตหน่อยสักตาไหม
ขึ้นดิ ขึ้นดิขึ้นดิพี่เกตขึ้นดิ
เอ้ยแพนทำไมทำอย่างเงี้ย ไม่โปรโมทแล้วนะเซเว่นเดย์อ่ะ
คุณแพ้มาหาพ่อเหรอ
จะไปหาพี่เกตสิไปหาพ่อทำไม
อ๋อขอบคุณครับ เยี่ยมเลย พี่เกตมาค่ะพี่เกตมาค่ะนี่คือพี่เกตเขากำลังจะขึ้นเหรอ
พี่เกตมาแต่พี่เกตขึ้นไลฟ์เปล่าพี่เกตไม่ขึ้นไลฟ์ปะ
ไม่แน่นะแม่
อ๋อพี่เกตเขาขึ้นไลฟ์ว่ะแต่พี่เกตเขาจะรับเราไหมล่ะ
รับอยู่แล้ว
พี่แพนอย่าเพิ่งไปของพี่เกตอะคนให้เยอะมาก
เออก็จริงไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกคนนั้นนะ
พี่หวานยังอยู่ไหมพี่หวาน <laughs> ถ้า พี เค พี่หวานยังจะช่วยโฟมไหม แต่ว่าพี่หวานอย่าไปช่วยพี่เกดนะเพราะว่าห้องพี่เกดคนแน่นมาก
มามิ
พี่ฮะ
ได้ยินเสียงเพลงได้ปะ
จะลองเหรอ พ่ออย่าเปิดเพลงมันกวน
เขาเป็นดีเจไงเขาเป็นดีเจ เสียงใครเบาครับเสียงผมไม่เบานะ
พี่หวานยังไม่ให้ไม่ให้พี่เกดนะพี่หวานห้ามไปแบ่งเขานะ พี่หวานห้ามไปให้เจมส์ด้วยเพราะว่าเจมส์มีคนช่วยเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้เทพเทพไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
<laughs> ห้องโฟมเทพหายหมดเลยตอนเนี้ย
อืม งงเหมือนกันนะเนี่ย
ลองไหมลองไหม
เอาพี่เกดไหมล่ะ พี่เกดขึ้นยังแม่มีมีมีใครอยู่มีใครอยู่ห้องพี่เกด
ลอง เขาอยากคุยกับแฟนคลับเขาเปล่า ไม่งั้นพ่อลองพ่อลองกดดิพ่อลองกดหาพี่เกด
เดี๋ยวว่าลองกดดู เจมส์เสียงนุ่มมากขอบคุณครับ พี่เกเพิ่งขึ้นเลยนะเนี่ย
ทุกคนกดใจส้มให้หน่อยนะคะกับเคาะจอเคาะใจให้หน่อย เหมือนแบบ
เฮ้ยพี่เกตทำไม
เหมือนเดจาวูเราเพิ่งแยกย้ายกันเองปะ
ไฟมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยแม่เขาดูเขามีไฟแล้วแม่ช่วยดูกล้องเขาก่อน
ใช่เห็นแล้วว่ามันสว่างมาก
แล้ว ดูดิเห็นปะเห็นในแว่นปะ
เป็นดวงเลยอ่ะ
มีนานแล้วไฟอ่ะแต่วันนั้นไปไลฟ์ข้างบนไงเลยไม่ได้ยกไฟขึ้นไป
พี่แพนจะเขินทำไมพี่แพน
พี่แพนสวัสดีครับ ไปเจาะสิวมาแล้วไปนอนทำหน้ามาแล้วเที่ยป่วยตัวร้อนเลย
อันนี้ได้ยินเสียงโฟมไหมโฟมต้องมีไฟไอ้ตัวโฟมต้องมีไมค์ละโฟมไม่มีไฟ
พี่ยังไม่มีไมค์เลย
โฟมมีไมค์แล้วโฟมไม่มีไฟ
แต่ไฟห้องแม่ก็สวยอยู่แล้วนะ
มันเป็นมุมที่รู้สึกว่าดีที่สุดล่ะ
ตรงไหนหน้าห้องครัวเหรอ
เออตรงเคาน์เตอร์ตรง island อะ
แล้วไอ้เจมส์อยู่ไหนข้างบนเหรอ
ห้องทำงานดูเซตอุปกรณ์แบบเวอร์
อยู่ห้องทำงาน
และ
วังมาก
ในห้องทำงานที่มีตู้หนังสือแต่ไม่มีหนังสือนะใช่ปะ
โหดป่ะ มีมีคือหนังสือมีแต่ว่าไม่มีคนอ่าน
อ๋อ
เขามีเขามีแว่นด้วยว่ะ
พ่อต้องใส่แว่นป่ะวะแม่
เขาบอกว่าพ่อเป็นแบบสีซีเปียมากคือทุกอย่างมันคุมโทนอะไม่รู้ว่า
มันน่าจะเป็นที่กล้องนะกล้องมันดีจัด
นี่ ทุกคนเห็นสะท้อนไหมโฟมตั้งมือถือไว้บนหนังสือ คือตั้งมือถือไว้บน
เดี๋ยวมา
สวัสดีทุกคนครับ
หนังสือ
นี่มันไลฟ์นานยังอะ อีบอล
แว่นกำลังจะได้
อีบอลชวนไลฟ์อีกแล้วปฏิเสธ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วบอล
แว่นได้แล้วแต่ยังไม่มีเวลาไปเอา
ฮัลโหลคุณวิโว ว่า
เฮ้ยวิวโวเหรอ
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไป
สวัสดีทุกคนนะ
ได้ได้ได้
วิวโวโทรมานี่คือเป็กจะขึ้นไลฟ์หรือเปล่า
ไม่หรอก เสียงข่าวพี่เกียรติดังมากขอโทษขอโทษเบาก่อน
ไม่ใช่
วิวโวโทรมาเหรอ
ใช่ใช่ครับแม่
วิวโวชวนอะไรชวนไลฟ์เหรอ
เอ่อไม่ไม่ได้ชวนอะไรครับ แบ่งตังค์แบ่งตังค์
อ๋อจะได้ตังค์แล้วเหรอ
ว้าวเป็นมหาเศรษฐีทุกคนเลย
ทุกคนเรากำลังจะได้ตังค์ จะได้ตังค์จากรายการแล้วนะ
พี่แกคนดูเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดร้อยแปดสิบสอง
อุ้ย จำนวนขนาดเนี้ย พี เค กันไหม
ขอขอสักสองพันก่อนได้ไหม
เฮ้ยคุณเกตเขาเขาโอนให้คุณเกตแล้วนะ
โอนให้ผมเมื่อไหร่
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ผมได้ตังค์แล้วเหรอ
ใช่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 
โอเคช่วงนี้ทำบ้านด้วย เออหัวใจขึ้นช้ามากเลยทุกคน
ใช่หัวใจโฟมก็ไม่ค่อยขึ้น
เฮ้ย หัวใจผมก็ไม่ค่อยขึ้น
ทำไมวะ
พี่เจมว่าไงครับเจมพูดเพราะมากกับภรรยา ใช่ครับ พี่เจมเหมือนหมอดัง
หน้ากล้องพี่เกสายหน้าปะพี่เกสายหน้าปะ
เจมส์เสียงหล่อไหมครับพี่เกตผมเสียงหล่อไหมฮะ
มึงไม่ดีเฉยเลย
ดีไหมฮะ
นี่ขนาดกูไม่มีไมค์นะเนี่ย
ดีป่ะ อ๋อ
เสียงกูยังขึ้นจมูก
แต่เสียงพี่บี้มากเลยนะพี่ป่วย
ใช่
เออพี่เกดไม่สบายเลยเหรอ
จริงวะ
เมื่อคืนเมื่อคืนถึงขั้นต้องเช็ดตัวมีไข้อ่ะ
แล้วใคร
เมื่อคืน
เช็ดตัวเลยเหรอ
เช็ดให้
เช็ดเอง
ห้ามมาเช็ดถึงเหรอ
เฮ้ย เช็ดเองจริงเปล่า
จริงกูด้วย
เฮ้ย
โอ้โห
ใช่เหรอ
จริง
เช็ดข้างหลังถึงเห
แล้วก็แบบ
ใช่เปล่า
รอ
ถึงดิ ทักษะใช่ นี่มือจับกันได้นะข้างหลังเนี่ยมือจับกันได้
อืมจริงเปล่าพี่เกดมีแต่คนถามว่าจริงเปล่า
จริงครับ
ไม่น่าจริงคือผมไม่เชื่อขอ challenge
ขอ challenge
ขอ challenge ครับ
จริงจริง ก็แบบแต่ว่าแต่ว่าตื่นมาก็ดีขึ้นละแต่ว่าแค่เสียงมันยังบี้ๆอยู่
เพราะว่าพี่พี่เกดน่าจะนอนดึกไม่รู้ทำอะไร
พูดได้ปะล่ะ
ของจริงของปลอม
ทุกคืนเลยอะ ทุกคืน ทุกคนโทรศัพท์มันไม่มีสัญญาณไงเรียกว่าเป็น enjoy แล้วพี่ก็ตื่นเช้าพี่ดำไดเช้าทุกวันเลยนะเว้นวันสุดท้ายวันเดียว ที่พี่ไม่ได้ดำ
เพราะอะไรถึงไม่ดำไดเช้าคะ
เพราะว่าดำไดเช้ามาสามวันวันที่สี่ไม่ได้ดำไดเช้าเพราะคืนวันคืนก่อนหน้านั้นน่ะ ตีสาม ไม่ไหว
อ่าหนังดูหนังสือชนิดปลาแหละดูปลา
อ้าวงานเข้าแป๊บนึงนะ
ไม่ได้ดูปลาดูอย่างอื่น แป๊บนึงนะแก๊ปมาส่ง พี่เอาวางไว้บนกำแพงได้เลยครับ
ทุกคนทุกคนที่อยู่ห้องผมเสียงหายใช่ไหม
ขอบคุณครับ
พ่อเอาอีกแล้วอ่ะ
เป็นไรเจมส์ขอบคุณสำหรับหมาสำหรับคุณพลอยนะครับ
พ่อสะท้อนขอโทษขอโทษขอโทษแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะ
ขอจอขอใจให้หน่อยนะคะทุกคนเผื่อ
เอ้ยวันนี้หัวใจขึ้นช้า
ต่อต่อแจ้งเตือนนะ ใช่หัวใจขึ้นช้าเพราะเราแบบบางทีมันไม่แจ้งเตือนอ่ะ
ขึ้นจมูกมากพ่อใช่ใช่ จมูกไหล
หัวใจผมก็ขึ้นช้า
ไหลเลย
คือคือคนที่อยู่ห้องโฟมอยู่ห้องโฟมใช่ป่ะแต่บอกว่าหายไปไวนะคะพี่เกด
อ่านของน้องหน่อยครับอ่านครับอ่าน อ่านนะเนี่ยจะ
พีเคเลยเทพยังอยู่ไหมอ่ะเทพเทพโฟมทั้งหลายยังอยู่ไหมอ่ะ
แวะมาเคาะจอ คุณวลินเสียงคุณเหมือนยังมีหวัดอยู่นะไม่ได้เหมือนครับ ไม่ได้เหมือนจะมีด้วยครับเพิ่งมาเลยครับผม
เพิ่งมาวันนี้เลยครับ
ใช่ครับผม พี่เกตมีความคิดเห็นกับรายการฟุตบอลอาร์ตี้อะไรอะ ที่ยกเลิกกระทันหันรอบดึกไหมครับเป็นประเด็นที่เป็นประเด็นเดินสายขอโทษครับคุณเมย์ผมไม่รู้จักจริงๆ เดี๋ยวผมไปถ้าเกิดผมรู้ผมจะมาตอบ ประเด็นเดินสาย
เขาบอกว่าพีเคหน่อยพี่เกดคนเท่าไหร่ละ
พันสามละ
โอ้โหทำไมขึ้นเร็วจังทำไมของโฟมทำไมของโฟมลดอะโฟมจากสอง
ไปแม่
ทุกคน
พันกว่า
ลุยกันเลยปะล่ะสักตาสักดอก
ลุยเลยลุยเลย
พี่หวานอย่าเพิ่งไปไหนนะเทพทั้งหลายอยู่ไหนทุกคนแต่
เทพของผม เทพของผม คุณ
คุณมินตาอยู่ไหนคุณมินตาอยู่ช่องพ่อแน่เลย
ไม่เป็นไร คุณปิตาแวะมาหาผมไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
คุณมินตาอยู่ช่องพ่อแน่เลยอ่ะ
แวะมาหาผมได้นะ
ไม่รู้ใครอยู่ไหนเดี๋ยวเล่น
พี่เกต congrat
เดี๋ยวเล่น
เคาะจอเคาะ
congrat ที่หน่อย
ก็รู้เอง
ใจตลอดแต่ว่าไม่ขึ้นหรอทำไมอ่ะ
ถึงเรียนจบแล้วค่ะคุณใบเฟิร์น congratulation นะครับเรียนจบแล้วขอให้ได้งานที่ดีแล้วก็ที่ชื่นชอบได้ทำนะครับ
แม่ว่าอะไรนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณมินตาอยู่ช่องพ่อแน่เลยตอนแรกคุณมินตาอยู่ช่องแม่แต่ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้
พี่เกตรู้สึกยังไงที่ลิเวอร์ได้แชมป์ก็ต้องยอมเขาอะครับ
ใช่เหรอ ต้องยอมเขา
ก็ต้องยินดีกับเขา
ได้เขาเก่งเขาได้เขาได้เฮ้ย